อาการปวดเนี่ยเราต้องดูที่ระบบสัญญาณสื่อประสาทเนาะ เซลล์ประสาทสัญญาณประสาทเนี่ยจะบอกกับเราว่ามันมีอาการเจ็บอาการปวดคือเส้นประสาทเนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอะค่ะเวลาที่เราผ่าตัดมีการเย็บมันก็จะขยุ่มมันก็เกิดการเกร็งการเป็นพังผืดเนาะเมื่อเป็นพังผืดเกร็งตรงนั้นมันออกซิเจนมันไปไม่ได้แล้วมันมีการ เปลี่ยนทิศทางมันก็จะมีการกดทับไปชนเส้นประสาทมันก็ทำให้เกิดการเจ็บการปวด อันนี้คือการเจ็บการปวดแม้ไม่เป็นมะเร็งถ้ามีการผ่าตัดหรือมีการกดทับเส้นประสาทก็จะทำให้ปวดได้บางทีก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับมะเร็งแต่เคสนี้เกี่ยวกับมะเร็งนะคะโดยสรุปนะคะมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยแก้ไขได้ค่ะขอแค่ทำสมดุลอัตโนมัติให้กลับฟื้นกลับคืนมาค่ะ หยุดพิษระบายพิษ กระตุ้นแล้วก็เติมสารอาหารให้กับร่างกายเพื่อให้กลไกอัตโนมัติฟื้นเนาะเมื่อกลไกอัตโนมัติฟื้นสมดุลก็จะไม่เสียสมดุลเซลล์ก็จะไม่แบ่งตัวอย่างผิดปกติเพราะว่าที่เซลล์แบ่งตัวผิดปกติเนื่องจากสมดุลร่างกายมันไม่สมดุลนะเนาะสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของสารสกัดหรือว่าวิธีที่จะทำให้เราหายจากโรคทุกๆโรคเนี่ยสามารถสอบถามได้ที่หลังคลิปนี้ได้เลยนะคะ